อันนี้ตำแล้วเด้อพี่น้อง หมกปลาปึง ตำใส่ปีกล้วย หมกลาวๆ หมกหม้อ ใส่หม้อแล้วก็เอาถ้วยมางุมพี่น้อง หมกหม้อ เขาเอิ้นหมกหม้อ ปลาบึกใส่ดอกกล้วย อีสาน แล้วก็งุมไว้จั่งซี้ แล้วเอาน้ำใส่ เอาน้ำใส่กะว่ามันสุกอะพี่น้อง ต้องใส่หลาย บ่ให้ท่วมหลังถ้วยเด้อ เอามาค้างไฟพี่น้อง หมกหม้อ เขาเอิ้นหมกหม้อ สุกแล้วจ้า ปลาบึกใส่ดอกกล้วย หมกปลาใส่ดอกกล้วย หมกปลาบึก อร่อยแซ่บเวอร์จ้า